ยายดาวเป็นบ้าซื้ออีหลีพี่น้องเอ้ย ซื้อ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 เนาะพี่น้องเนาะ อันสิว่ายายดาวมักกินผักก็บ่แม่นดอกค่ะ อ่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือแบบว่า เราก็อยากดูแลสุขภาพเนาะ มันบ่แม่นหยังดอกยายดาวกินผักดีๆกินอาหารถูกสุขาลักษณ์อนาอ่าสุขอนามัย ที่ยายดาวป่วยนั่น ยายดาวคิดว่า ยายดาวอั่นจิบเบียร์นะคะพี่น้องจ๊ะ ยายดาวจิบเบียร์แบบว่า เลิกงานมายายดาวก็เมื่อยเนาะค่ะเนาะอาจสิจิบไวน์แดงแหน่จิบเบียร์แหน่จั่งซี้น่ะค่ะ มันก็เลยสิไปเสียกันตรงนี้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ถ้าแม่นบ่จิบเบียร์จิบไวน์มันก็สิบ่มีปัญหาดอกค่ะ อ่า เพราะว่ายายดาวดูแลสุขภาพดีแล้วยายดาวคิดว่า เอ่อ เราไปจิบเบียร์จิบไวน์แล้วอ่า เรามากินอาหารดีๆคงบ่เป็นหยังดอกติว่าซั้น บาดนี้ยายดาวมาเผลอเรอพี่น้องคะ ยายดาวมาเผลอเรอตรงที่ว่ายายดาวบ่คำนวณแคลอรีนะคะ ยายดาวฟาดเรียบ <laughs> กินคือยายดาวอยากกินล่ะค่ะพี่น้อง บัดนี้ยายดาวก็เลยสิกลับมาดูแลเจ้าของอีกแล้วค่ะพี่น้องจ๋า มาคำนวณแคลอรีมาคำนวณอิหยังอีกแล้วค่ะ ก็สิกะหวานกะหยังก็สิลดน้ำตาลออกไปนะคะพี่น้อง เฮ้ยจะแม่นคักแม่นแน่ยายดาว เบิ่งแหน่พี่น้อง ยายดาวไปได้บักหุ่งมา พุ่นน่ะค่ะ ร้านเก่าล่ะผู้บ่าวอัฟกานิส เพิ่นเอามาขายให้ เป็นหยังยายดาวจั่งซื้อแต่ผักว่าติ เพราะว่าอ่า ยายดาวสิบ่เน้นเรื่องซื้อหมูซื้อไก่เข้ามาไว้ตู้เย็นพี่น้อง เพราะว่า เราก็สิบ่ได้อยู่แล้ว ก็ บ่ได้ซื้อหยังเข้าตู้เย็นตู้แข็งให้ลูก เพราะว่าหลังจากนั้นก็ แล้วแต่ลูกเนาะค่ะเนาะแล้วแต่ลูกเขาสิซื้อมาอัดเอาแต่ตอนนี้ยายดาวอัดแต่แค่กุ้ง ยายดาวเอากุ้งมาไว้อ่า ให้ลูก สี่ถุงเกือบสี่กิโล อัดไว้ ก็สิอัดไปเรื่อยๆนะคะ ของมันแพง ก็สิอัดมาไว้ให้ลูกนะคะเอาเงินเจ้าของออกนะคะเนาะ บางครั้งลูกก็ได้ซื้อได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่าเขาทำงาน แม่ก็เลยต้องดูแลเนาะค่ะเนาะ พี่น้องเอ้ยยายดาวเราเป็นบ้าหลายเบิ่งจักสะระแหน่จักมะระขี้นกจักบักแตง บักแตงกรอบกรอบพี่น้องแตงอ่อนๆกรอบๆค่ะ พริกหวานก็มีพี่น้องพริกหวานอืม แต่ที่สำคัญดีใจหลายได้ผักกาดน้อยนะคะพี่น้อง เบบี้สลัดนี่ กินกับเมี่ยงปลาได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง ยายดาวเป็นบ้าซื้อค่ะพี่น้องจ้า อาหารแช่แข็งก็ พยายามทยอยออกละของเจ้าของ ก็ เหลือไว้แต่ตู้เย็นเปล่าไว้ให้ลูกนะคะ เพิ่นอยากซื้อหยังมาใส่ก็แล้วแต่เพิ่นนะ ของแม่ก็พยายามเอาออกให้มันหมด ยายดาวดีใจหลายค่ะพี่น้องจ้า เฮ็ดงานอีกอาทิตย์หน้ายายดาวก็ได้หยุดแล้วค่ะ ก็สิอำลาพาจากชีวิตสวีเดนเนาะค่ะเนาะบ่ได้อยู่อีกแล้ว อำลาพาจาก อืมมื้อนี้มื้อนี้สิมาพาพี่น้องอ่า บ่เว้าเรื่องพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะมื้อหนึ่งหยุดซะก่อนแต่ก็สิมีแนวมาเว้าให้ฟังอยู่ดีค่ะพี่น้อง อืมเรื่องของพ่อใหญ่ เดี๋ยวคลิปหน้าเราสิมาเว้าเรื่องพ่อใหญ่อีกค่ะพี่น้อง ยายดาวสิมาฟ้อง เอฟ ซี ว่าพ่อใหญ่เลาคุยอิหยังแหน่เกี่ยวกับพัทยาเนาะค่ะเนาะ อ่าจั่งมาพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋า คลิปหน้าสิพามาเว้าเรื่องพ่อใหญ่ค่ะแต่ว่ามื้อนี้ อ่า ยายดาวว่า เอฟ ซี ยายดาว น่าฮักทุกคนนะคะ มาเบิ่งว่ามื้อนี้ยายดาวมีผักอิหยังแหน่ค่ะ ฝากคอมเมนต์มาด้วยค่ะเด้อพี่น้องจ๋า คลิปที่แล้วยายดาวขอโทษหลายๆค่ะพลาด อ่าว่าพาพี่น้องเบิ่งผักว่ามีจักชนิดมาคอมเมนต์มันบ่แม่นค่ะ มาคลิปนี้ค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้ ยายดาวมีผักอิหยังแหน่ ฝากคอมเมนต์เข้ามาในเด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะพี่น้องยายดาวขอโต อำลาพาจากพี่น้อง ไว้แต่เพียงแค่นี้ล่ะค่ะ กะจั่งใดยายดาวก็กราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและให้กำลังใจยายดาวเนาะค่ะเนาะ อืม ยายดาวบ่มีอิหยังตอบแทนบุญคุณพี่น้องค่ะ มีแต่ อ่า สิมานำเสนอ เรื่องราวชีวิตกับประสบการณ์ ที่ได้พบได้เห็น อยู่ต่างแดนให้พี่น้องเบิ่งนะคะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะค่ะชีวิตต่างแดนนี่ ทรหดอดทนยุ่งยากส่ำใดลำบากส่ำใดกว่าสิได้กินผักแต่ละต้น กว่าสิได้กินนั่นกินนี่มันบ่คืออยู่เมืองไทย <coughs> นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ยายดาวกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ ใส่ปลาลงไปค่ะ